นิยมวิทยามีการประกาศเตือนเรื่องพายุฤดูร้อนที่จะพัดถล่มในหลายพื้นที่ระหว่างวันที่ สิบสอง ต่อเนื่องถึง สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ขณะเดียวกันตอนนี้เราได้เห็นสัญญาณภัยแล้งเกิดขึ้นในหลายจังหวัดค่ะ อย่างที่จังหวัดหนองคายนะคะ ระดับน้ำในแม่น้ำโขงช่วงไหลผ่านหนองคายลดต่ำลงอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยวันนี้ สิบสอง มีนาคมวัดได้ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เมตรก็ส่งผลให้การสัญจรทางเรือข้ามแม่น้ำโขงระหว่างไทยและสปป.ลาว ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น โดยเฉพาะการล่องเรือไปสักการะพระธาตุกลางน้ำที่บริเวณชุมชนวัดธาตุเขตเทศบาลเมืองหนองคาย ซึ่งระดับน้ำโขงลดลงทำให้มองเห็นฐานองค์พระธาตุชัดเจนมากขึ้น ประชาชนนะคะที่เดินทางไปกราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมาก ก็ต้องลงเรือไปขอพรที่องค์พระธาตุและก็ต้องใช้ความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นในการเดินทางค่ะ ทางนายรพินบุตรเสนคนขับเรือก็บอกว่าการขับเรือในช่วงนี้ฝั่งไทยเนี่ยยังคงมีช่วงที่น้ำลึก ส่วนฝั่งสปป.ลาวน้ำจะตื้นไปไม่ได้ หากคนขับเรือไม่ระมัดระวังหรือว่าไม่ได้มีความชำนาญมากพอ ตีโค้งเรือไม่ได้อาจจะทำให้เกิดเรือเกยหาดและอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะ
แล้วทีนี้น้ำโขงพอมันลดลงเนี่ยมันเกิดหาดทรายเนี่ยการขับเรือ ลำบากไหมครับ
การการที่เราขับเรือเนี่ยครับ คือฝั่งฝั่งทางไทยเราเนี่ย มันก็จะเป็นน้ำลึกอยู่ ยกเว้นฝั่งฝั่งทางประเทศลาวนู่น มันจะเป็นน้ำตื้น เรือนี้จะไปไม่ได้ เราจะอยู่ได้เฉพาะ ประมาณสักห้าเมตร ห้าเมตร เรือต้องโค้งตรงนั้นให้ได้ ไม่งั้นก็จะวิ่งขึ้นหาดไปเลย
เกิดขึ้น
เกยตื้น
ส่วนในช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะได้เกิดพายุฤดูร้อนแล้วก็ลูกเห็บตกอย่างหนักในพื้นที่หมู่ที่สี่ หมู่ที่เจ็ด และหมู่ที่แปด ตำบลขุนน่าน อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดน่าน โดยลูกเห็บเนี่ยมีขนาดเท่าปลายนิ้วตกลงมาจำนวนมากค่ะ จนกระทั่งพื้นเนี่ยกลายเป็นสีขาวโพลนไปทั่วบริเวณ คล้ายกับมีหิมะตก แต่ก็สร้างความตื่นเต้นให้กับประชาชนในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีรายงานลมพายุฝนและลูกเห็บตกในพื้นที่อำเภอแม่จริมด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนอีกหลายพื้นที่นะคะก็เริ่มมีสภาพอากาศที่ท้องฟ้ามืดครึ้ม มีกระแสลมแรง ทางอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่หกเรื่องพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน ซึ่งจะส่งผลกระทบระหว่าง สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนี้ โดยมีปัจจัยมาจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ประกอบกับกระแสลมฝ่ายตะวันตก ซึ่งจะเคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อน ลักษณะเช่นนี้นะคะก็จะทำให้พื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ที่สำคัญต้องเฝ้าระวังฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นจึงแจ้งให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นและให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่หรือว่าสิ่งปลูกสร้างป้ายโฆษณาที่ไม่ได้มีความมั่นคงแข็งแรงค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ